องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรงเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องวิถีชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เวลา 17:30 น.วันที่ 3 กันยายน 2558 นายสุมน เง็กลี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรง พร้อมเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ให้การต้อนรับนายมงคล เพ็งสมภาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาตั้ง จังหวัดหนองคาย พร้อมคณะจำนวน 100 คน ลงพื้นที่ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด ชมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มหัศจรรย์ป่าชายเลนบ้านท่าระแนะ ล่องเรือชมป่าชายเลน และเข้าสัมผัสลานตะบูน ที่ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด ได้ระบุให้เป็น1ใน9ของสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดในจังหวัดตราด และการได้เห็นวิถีชุมชนในพื้นที่ ได้นำอาหารและผักปลอดสารพิษมาจำหน่ายในตลาดนัดสีเขียว รวมถึงจุดชมวิวเกาะปู ที่เมื่อทุกคนไปถึงก็ต้องเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก สำหรับการเดินทางมาของคณะองค์การบริหารส่วนตำบลผาตั้งจังหวัดหนองคายในครั้งนี้ เป็นการเชิญชวนของท่านนายกสุมน เง็กลี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรง ที่อยากจะเผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวในตำบลหนองคันทรง และแลกเปลี่ยนระบบการจัดการท่องเที่ยว ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรง ก็ได้ไปเรียนรู้ศึกษาดูงาน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลผาตั้งมาก่อนแล้ว และได้นำแนวคิดการบริหารจัดการในเรื่องของโฮมสเตย์มาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ จนได้รับรางวัลนั้น ก็ถือว่าการมาเยือนในครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยน นำระบบการบริหารจัดการนำไปปรับใช้ให้กับพื้นที่ เพื่อให้เกิดความเจริญอย่างยั่งยืนในอนาคต
ผมได้ไปอบต.ผาตั้งนะครับ
อำเภอสังคม
จังหวัด อำเภอสังคม
หนองคาย
จังหวัดหนองคายนะครับ ได้ไปเยี่ยมเยียน ท่านนายกนะครับ ก็ได้ไปดูเรื่องการจัดการบริหารโฮมสเตย์นะครับของท่าน และได้นำมาใช้ในการปรับปรุงนะครับ ในการเรื่องโฮมสเตย์ก็ได้ เมื่อปี 57 นะครับ ได้ชนะเลิศ นะครับ ระดับ77 จังหวัดนะครับ100 ฝ่าตำบลนะครับ ส่งเข้าประเมินก็ได้ที่ 5 หรือที่ 6 นะครับ ที่ได้ไปดูงานมาเมื่อปี 57 นะครับ ก็เลยท่านนายกก็ได้มาเยี่ยมเยียมตำบลหนองกระทรงของผมนะครับ
หนองคันทรงของท่านนายกลานกระบูนที่ท่านว่าเป็น
หลังจากเข้าไปเที่ยวชมนี้มีความรู้สึกอย่างไร
ก็โอ้ ดูต้นไม้แล้วดูรู้สึกว่า อายุตั้ง100 ปี ถ้าทางท่านนายกกับชุมชนไม่รักษาไว้นี่ ประเทศไทยถ้าไม่มีป่าอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าจะเสียดายอยู่ เพราะว่าเขาจะตัดไปเผาถ่านที่นายกว่าอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือมีการท่านนายกว่ามีการล่าสัตว์จับปลาเนี่ย ไม่ใช่ล่าสัตว์จับปลาเนี่ยคือให้จับ6 เดือนแล้วก็หยุด6 เดือน ช่วง6 เดือนก็คือช่วงวางไข่ กับปูแสมหรือว่าสัตว์ข้างในนะคือช่วงไหนเป็นช่วงที่วางไข่เขาจะหยุด เพราะว่า อย่างป่าโกงกางเนี่ยเห็นบอกว่า มีกุ้งมีอะไรที่ตัวอ่อนตัวเล็กของมันนะมาหลบอาศัยอยู่ ถ้ามีป่านี้แสดงว่าสัตว์น้ำต่างๆ เราก็จะสูญพันธุ์อันนี้ครับสิ่งที่ประทับใจครับผมขอบคุณมาก